ด่วนชัดเจนแล้ว อนุบาลถึงม.6 รับ 2,000 บาท ก่อนไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ
ที่ในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งในเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการความช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการศึกษา โดย มีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมาตรการก็คือการที่จะลด ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่อยู่ในสถานศึกษาของทั้งภาครัฐและเอกชนทุกสังกัดนะครับที่อยู่ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเองแล้วก็อยู่นอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่ง จำนวนนักเรียนนักศึกษาที่จะครอบคลุมจะมีประมาณเกือบ11ล้านคนโดยจะมีเงินช่วยเหลือจำนวน 2,000 บาทต่อคนเพราะฉะนั้นก็จะทำให้วงเงินที่จะต้องใช้ในกรณีนี้อยู่ที่ประมาณ 22,000 ล้านบาทโดยจะใช้จากวงเงินกู้ 500,000 ล้านนะครับ ซึ่ง ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็จะมี ส่วนที่เกี่ยวข้องกับหลายสำนัก นะครับแล้วก็มีเกี่ยวข้องกับโรงเรียนที่อยู่นอกสังกัดแล้วก็อยู่ในส่วนของกระทรวงต่างๆอีกมากมายรวมทั้งถึงที่อยู่ตามสำนักงานต่างๆยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อยู่ในสังกัดโรงเรียนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปจนกระทั่งถึงโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาด้วยนะครับ ในส่วนต่อมาก็